ปณิธานในหลาย ๆ เรื่องแต่บางเรื่องผมไม่ได้เห็นด้วยอย่างเช่นอาจารย์บอกว่าเรากำไรจากอเมริกาปีนึงหลายแสนล้านบาท แล้วปีหนึ่งหลายแสนล้านบาทแล้วเราทำงบประมาณงบประมาณทำงบขาดดุลไปเพื่ออะไร ก็เพราะว่าเราเนี่ยไปมีข้อผิดพลาดที่อาจารย์ไม่ไปพูดถึงคือเรื่องของการทำ เอฟ ที เอ ไว้กับจีน จีนเนี่ยเขาไม่ได้มาเสนออะไรเลยนะ เราเนี่ยไปเสนอจีนไอ้ เอฟ ที เอ ตรงเนี้ยไปเสนอเขา เราเอาผลประโยชน์ส่วนตัวเนี่ยไปลงกับจีน แล้วก็เอาประเทศไปแลกเราก็ได้โดนเจอจีนเนี่ยดูดเงินออกไปไอ้หลายแสนล้านที่อาจารย์บอกกำไรจากอเมริกาเราโดนจีนดูดไปเกลี้ยงเลยนะ มาถึงบ้านคือมันเหมือนกับประเทศไทยแม่งเป็นบัญชีม้าคือเงินแม่งโอนเข้ามาปุ๊บแม่งออกไปเลย เห็นไหมครับ เนี่ยอย่างหลาย ๆ บริษัทของอเมริกาเนี่ยแน่นอนครับก็มาทำในประเทศไทยเนี่ยอย่างเช่น Amazon Starbucks Google นะอะไรพวกนี้นะ เขาเสียภาษีหมดเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาเสียภาษีในไทยหมดเลยนะนี่คือที่สิ่งที่เรากำไร แต่ของจีนแอป Temu นะครับโอ้โหมันมันกินเราฟรีๆไปเลยเราไม่ต้องมันไม่ต้องเสียเงินให้เราแถมเราจะต้องเราจะต้องไปจ่ายภาษีแทนมันอีกเห็นไหมฮะ อาจารย์ต้องบอกมุมนี้ด้วย และสิ่งที่อาจารย์เป็นนักวิชาการเนี่ยนะครับที่ผมอยากจะขอร้องให้อาจารย์พูดให้มันกว้างกว่านี้เปิดให้มันกว้างกว่านี้แล้วอาจารย์แสดงถึงผลได้ผลเสียด้วย อย่างผมเนี่ยผมมองว่าถ้าเราทำการค้ากับอเมริกาเนี่ยมันกำไรแค่ตัวเลข แต่ขาดทุนอีกชุดหนึ่งไม่มีใครพูดถึงไม่มีใครกล้าพูดถึง แต่เรารู้อยู่ว่าเราขาดดุลจีนตลอดเวลาแล้วขาดหนักด้วย ดังนั้นเนี่ยเพื่อความสมดุลเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับไทยเราเองเนี่ยนะครับสามารถที่จะกำหนดทิศทางเศรษฐกิจได้โดยการที่เราไปเจรจาจีนคุยกับจีนขอแก้ เอฟ ที เอ ขอทำเอ่อถ้าเกิดจีนคิดว่าจะเอาเราเป็นเพื่อนเป็นครอบครัว เราอ้างถึงความสัมพันธ์เราอ้างถึงจากการที่จีนจะมาลงทุนแลนด์บริดจ์ให้อะไรให้เราก็อ้างถึง เอฟ ที เอ ตรงนี้ด้วยแก้ไปในทีเดียว ทำไมจีนจะไม่เอาจริงไหมครับ เขาอยากจะผ่านสินค้ามาหาบ้านเราจะตายเพราะสินค้าบ้านเราเขาจะเสียภาษีหรือไม่เสียภาษี สินค้าจากจีนมาไทยไม่เคยสะดุดไม่เคยมีปัญหา ค้าขาย flow ตลอด แต่ถ้าไปส่งถึงผ่านเขมรก็จะติดขัดไปส่งถึงลาวก็หาทางออกทะเลไม่ได้ก็ต้องไปพึ่งพาเวียดนามฉะนั้นการ flow สินค้าของจีนเนี่ยผ่านไทย flow สุดแล้ว ไม่มีอะไรที่มันไหลไปดีกว่านี้อีกแล้ว ดังนั้นเราจึงต้องอะไรฮะเจรจากับจีนคุยกับจีนคุยกับรัสเซียนะครับคุยกับอินเดีย เราเอาข้างบ้านเราเนี่ย เราเอาตรงข้างๆบ้านเราเนี่ย นะครับคุยให้มันได้ก่อน ค้าขายให้เป็นลูกค้าประจำซะก่อน เราขายจีนเนี่ยนะฮะถ้าเราขายเขาได้เนี่ยเป็นไอ้ไอ้พวกพืชผลผลไม้การเกษตรข้าวอะไรพวกนี้นะที่เราส่งออกให้จีนได้เนี่ยกับอินเดียกับรัสเซียสามประเทศเนี้ยมันมากกว่าส่งอเมริกาประเทศเดียว แล้วเราก็รู้อยู่ว่าอเมริกาเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีเราเป็นคนส่งคนเดียว มันมีอีกหลายประเทศที่พยายามจะเข้ามา ตัวอาหารมันจะเยอะนะครับ demand ของเรา supply ของเขานะครับมันทำแล้วมันคุ้มทุนไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ตรงเนี้ยในขณะเดียวกันจีนเขาต้องการเขาต้องการที่จะสร้างความเข้มแข็ง ในขณะเดียวกันที่อเมริกาก็ต้องหาพันธมิตรเพิ่ม จีนก็ต้องหาพันธมิตรเพิ่ม บวกลบคูณหารของใกล้ตัวเนี่ยดีสุด ของใกล้ตัวเนี่ยดีที่สุดค่าขนส่งสั้นที่สุดประหยัดที่สุดกำไรดีที่สุด นะครับ แต่ในขณะเดียวกันฝั่งอเมริกาก็ไม่ได้ทอดทิ้งเราก็ยังคงส่งเหมือนเดิม แต่ถ้าเขาสร้างเงื่อนไขจนเรารับไม่ได้ทำให้เราขาดทุนขาดดุล เราก็ไม่จำเป็นต้องส่งเราก็บอกโอเคถ้าเกิดอย่างนี้เราผ่าน เราก็เอาของไปให้จีน ผลไม้อะนะครับสหรัฐอเมริกาก็มีมะพร้าวนะครับตรงแคลิฟอร์เนียเนี่ยนะครับมีมะพร้าวเราก็มีมะพร้าวแต่เขามีมะพร้าวอยู่ติดหาดทะเลเรามีมะพร้าวในสวนทำไมฝรั่งไม่เลือกกินมะพร้าวแคลิฟอร์เนียทำไมเลือกกินมันบินกินในไทย ก็เพราะว่าอาหารหลาย ๆ อย่างในภูมิภาคนี้ในประเทศนี้ ต่างประเทศเลียนแบบไม่ได้จะ โอ เอ็ม จี จะอะไรก็แล้วแต่ตัดต่อพันธุกรรมทำยังไงก็ไม่เหมือน รสชาติต่างกัน ดังนั้นการค้าขายกับโลกตะวันออกกลาง เราต้องค้าขายกับพี่น้องมุสลิมของเรานะครับในหลาย ๆ ประเทศที่เป็นโลกอาหรับที่เรายังไม่ได้ไปเปิดการค้าไม่มีตลาดการค้า เราต้องเดินหน้ารุกเพื่อให้ต่อรองกับอเมริกา อย่าให้เขามากดดันเราแต่ฝ่ายเดียว สังเกตครับไม่พอใจใครก็จะขึ้นกำแพงภาษี ไม่พอใจใครก็ขึ้นกำแพงภาษี อินเดียเป็นตัวอย่างครับ คุณขึ้นเขาเขาบอกงั้นผมไม่ซื้อคุณจบงั้นก็ไม่ต้องค้าขายกันสุดท้ายต้องมาง้ออินเดียเราเองก็เช่นเดียวกันถูกขึ้นถูกบีบจนกระทั่งเราบอกงั้นกูขายข้าวจีนกันแล้วกันก็คุยกับจีนจีนก็ซื้อ ก็สั่งไปแล้วห้าแสนตันตัวเลขนี้มาแล้วนะครับเราก็ต้องค่อยๆทยอยส่งเข้าไปอเมริการู้ว่าเราขายจีนอเมริกาก็บอกโอเคเรื่องนั้นไม่มีปัญหานะยังคง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเห็นไหมครับเขาพยายามจะบีบประเทศที่รู้สึกว่าเขามองว่าด้อยกว่า เขาไม่ได้มองเราเป็นเพื่อนสหรัฐไม่เคยมองใครเป็นเพื่อนนะ แม้กระทั่งอังกฤษนะครับสหายผู้ร่วมรบกันมาหลายสิบปีหลายร้อยปีเขาก็ไม่ได้มองว่าเป็นเพื่อนอะไรที่มันเป็นผลประโยชน์ที่มันเข้ากันได้เขาก็จะเอาแต่ว่าอะไรที่มันทำรู้สึกว่ากูขาดทุนกูก็ชะลอไว้ก่อน เห็นไหมครับนี่คืออเมริกาก็ฝากอาจารย์ปณิธานช่วยเปิดมุมมองให้กว้างกว่านี้นิดนึงอธิบายผลได้ผลเสียผมว่าคนระดับอาจารย์เนี่ยนะครับมีความรู้สูงนะครับแล้วก็จริงๆแล้วรู้อะไรหลายเรื่องเพราะเคยทำงานการเมืองมาด้วยผมก็ฝากอาจารย์ปณิธานไว้ตรงนี้นะครับว่าถ้าเป็นไปได้ควรจะอธิบายรอบด้านผลได้ผลเสียนะครับสิ่งที่มันกำลังจะตามมาสิ่งที่เรากำลังจะเริ่มต้นทำนะครับต้นน้ำกลางน้ำระหว่างทางนะครับแล้วก็ปลายน้ำคือผลลัพธ์ที่มันออกมาผมว่าอาจารย์เนี่ยพูดได้ดีมากๆนะครับเอาละครับพี่น้องมีความเห็นเป็นยังไงเกี่ยวกับความเห็นของอาจารย์ปณิธานก็แสดงความเห็นมาโดยสุภาพนะครับเพราะแกก็เป็นนักวิชาการที่พอจะเชื่อถือได้คนหนึ่งแต่ว่าแกก็ไปอิงอเมริกาเยอะเกินไปนะครับก็ลองแสดงความเห็นมานะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ